I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the
ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ แล้วก็อยู่ที่ร้าน MT Speed Shop นะครับ วันนี้นะครับผมได้มีรถใหม่มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นรถ Harley Davidson นะครับ รุ่น Road Glide นะครับ วันนี้นะครับผมได้เกียรติจากพี่ชายผมนะครับที่รักนะครับ ก็ให้เรามารีวิวนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไซดุกนะครับ
กินว่าแกงเซียนนะ
แกงเส้นเลยก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไซดุกก็ได้ถือถ้วยเอ้ยไม่ใช่ไซดุกก็ได้กินแกงเส้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ มาดูกันครับเข้าเรื่องกันต่อนะครับ มาดู Harley Davidson คันนี้ Road Glide นะครับ ว่ามีอะไรแต่งบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ ที่เราเห็นชิ้นแรกนะครับ กรองอากาศของ Screaming Eagle นะครับ สะกดถูกสะกดผิดไม่รู้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ Harley เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัวคือก้านกระทุ้งนะครับ โคตรเท่นะครับ พร้อมกับ สีไวเบเนียมพิเศษนะครับ ซึ่งทำจาก โล่กัปตันอเมริกานะครับนี่ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ รถ Harley Davidson เป็นรถแบรนด์อเมริกานะครับนี่เพื่อนๆค่อนข้างที่จะเท่โดดเด่นสวยงามนะครับ นี่นะครับ งานทุกจุดนะครับของ Harley Davidson นะครับ ค่อนข้างที่จะเก็บงาน แบบ เนียบนะครับ แล้วก็มอเตอร์สตาร์ทอันหมอกบาลาก้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นดำดำดำเหมือนข้าวหลามหนองมนนี้เพื่อนๆก็จะ ได้รู้ชื่อนะครับเขาเรียกว่าท่อ Vance and Hines นะครับ Vance and Hines นะครับ เป็นท่อคู่บารมีของ Harley Davidson นะครับนี่ โลโก้ติดนะครับ เป็นท่อ คู่นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าข้างนะครับ กระเป๋าข้างที่เป็นของ Harley Davidson นะครับนี่ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็จะมี เสาอากาศนะครับ ซึ่งเอาไว้สื่อสารกันเวลาหลงทางหรือว่าเข้าป่าลึกๆนะครับ ก็มาดูนะครับ ส่วนด้านหน้ารถนะครับ ก็จะมีเรือนไมล์ที่แยกเป็นซ้ายขวาแบบอนาล็อกและดิจิตอล ฝั่งขวาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัววัดแบตเตอรี่ ฝั่งซ้าย ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ มาดูครับ ประกับต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น traction control แตร หรือว่าจะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มมาเขาเรียกว่าปุ่มบ้านนะครับ หรือว่าปุ่ม home นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่เบียร์เวลาขณะขับขี่นะครับนี่แฮนด์ก็แฮนด์ทรงเขาควายหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับใช่ไหมดุ๊กแฮนด์ทรงอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับใช่ดุ๊กบอกว่าไม่รู้รถค่อนข้างที่จะ เท่นะครับ มีสไตล์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มาพร้อมกับลำโพงข้างนะครับสองข้างเวลาขับขี่เปิดไปตามถนนนี่ก็หึมครับ สะใจวัยรุ่นเลยนะครับ เป็นท่านั่งกุยจิโกอเมริกาโดยการจัดทรงท่านั่งแบบ cruiser นะครับ นี่นะครับอย่างเท่นะครับรถเครื่องบักละกากนะครับ แต่ระบายความร้อนด้วยอากาศเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่นะพ่ออีกใบหนึ่งมันจะโผล่ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กเสียบอะไรไม่รู้นะครับห้อยอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าปลั๊กเสียบโทรศัพท์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝากผู้รู้นะครับ เลข114นี่มันคืออะไรนะครับ ฝากถึงลุงติงลี่ไรเดอร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็หาสาระแทบจะไม่ได้นะครับ ก็พยายามจะหาสาระให้มันได้อยู่นะครับผม มาดูครับ ชิวหน้าที่โหนกอูมนี้ไม่ใช่ชิวหน้าของ Zero Gravity นะครับ เป็นชิวหน้าของทางรถเองนะครับ นี่นะครับ รูปทรงไฟหน้า ตาโบคู่นะครับนี่ค่อนข้างที่จะเท่แนวไฟ LED สำหรับรถรุ่นใหม่ในสมัยนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโช้คหน้าที่ไม่ใช่หัวกลับ upside down นะครับ มาพร้อมกับปั๊มเบรกหน้าของ Harley Davidson นะครับ พร้อมกับจานขนาด 4.5 มิลลิเมตรหรือเปล่านะ นี่นะครับ อันนี้ผมอ่านตามนี้นะครับ แต่เป็นของโลโก้ของแบรนด์ดังคือ Brembo นะครับ ตัวนี้ถึงไม่ให้หม้อน้ำมา แต่ก็ยังมี oil cooler มาให้นะครับเนี่ยแต่พี่เขายังไม่ทันได้ใส่การ์ด oil นะครับ มีการล้มของการ์ดตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับสาย Touring โดยเฉพาะก็จะเป็น ไฟสปอตไลท์ข้างๆที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งไฟสปอตไลท์ก็ ขนาดเกือบเท่ากับไฟเลี้ยวนะครับนี่นะครับ มานะครับดูครับไอ้โม่งเขาเหมือนเอเลี่ยนที่หลุดมาจากหนังต่างดาวเลยนะครับ แล้ว ต่อมานะครับมา ท้าย ก็จะเป็นโช้คหลังที่มีลักษณะคล้ายกับกระปุกเบียร์นะครับ ที่มีสายแยงไปข้างหน้านะครับ เป็นโช้คหลัง SE Öhlins สีดำนะครับ ค่อนข้างที่จะเท่โดดเด่นสวยงามนะครับนี่ครับ เจ้าของรถค่อนข้างที่จะแต่งรถมีสไตล์นะครับ กับจิกโกเมกานะครับ ค่อนข้างที่จะเท่นะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่ก็ชายดุกนะครับ กินตีนนะครับชายดุกกินตีน นะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปไหน ขอหนึ่งผลงานเพลงหน่อย
บ่ฮักบ่ว่า
เพิ่นเด้ เปิดคันเร่ง โอ้เสียงว่าแม่นฟ้าห้องวะ รถห้าอย่างเสียงคือฟ้าห้องเนี่ย ฮะ รถอีหยังวะเสียงคือฟ้าห้องเนี่ยดู โอ้รถเสียงฟ้าห้องตัวเนี้ย สุดยอดอีหลีวะดูตัวขี้คืออีหลีวะ เออคืออยู่แต่ ให้เฮาหามเนี่ยวะเสียเงินไหนมาซื้อวะ <laughs> ถ้าบ่ถึงเลขอะ